สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะพามาชมการปลูกต้นพุดนะคะ เริ่มแรกเราก็จะขุดหลุมนะคะ ขุดหลุมเพื่อที่จะปลูกต้นพุดนั่นเอง ความห่างของหลุมเราก็จะประมาณ 20 เซนนะคะ เมื่อขุดเสร็จแล้วเราก็จะทำการนำต้นพุดมาเรียงวางบนหลุมแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะปลูก ต้นพุดที่เราปลูกนี้ก็เป็นต้นที่เราได้ทำการเพาะเองนะคะ นี่ต้นก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ หลังจากที่เราปลูกแล้วนะคะ เราก็จะทำการดายหญ้านะคะ นี่ต้นที่เราปลูกก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ไม่ตายนะคะ ต้นที่ส่งให้ลูกค้าก็แบบนี้เหมือนกันค่ะ ลูกค้าก็อย่าเพิ่งตกใจว่า เอ๊ะ ทำไมต้นมันขี้เหร่จังเลยหรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าปลูกไปเราก็จะดูแลไปแล้วมันก็จะสวยเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการจ้างคนงานมาช่วยดายหญ้านะคะ นี่ก็สวยมากเลยนะคะ ในส่วนของระบบน้ำนะคะ เราก็ใช้เป็นระบบสายน้ำพุ่งนะคะ เปิดรดน้ำเช้าเย็นนะคะ ในส่วนของปุ๋ยที่เราใช้ก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ หว่านให้เขาเจริญเติบโตนะคะ นี่สวยมากเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้เราก็ปลูกต้นพุดจำนวน 5,000 ต้นนะคะ มาดูในส่วนของการตัดใบนะคะ เราก็จะตัดอยู่ที่ความยาว 20 เซนขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะนำไปส่งให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าบางท่านก็มารับเองที่สวนนะคะ นี่เมื่อหญ้าเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะทำการตัดหญ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าคาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีพวกต้นหนามไมยราบด้วยนะคะ เราก็ช่วยกันดูแลนะคะ นี่ก็จะเป็นการตัดแบบนี้เลยนะคะ ออเดอร์ก็จะมีเข้ามาทุกวันนะคะ เราก็ส่งให้ลูกค้าตลอดนะคะ หลังจากที่เขาเริ่มโตแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนจากระบบสายน้ำพุ่งเป็นสปริงเกอร์แทนนะคะ เพราะว่าเวลาเปิดน้ำรดแล้วเขาก็จะกระจายทั่วถึงมากกว่านะคะ ต้นก็จะไม่แห้งมากเกินไป แล้วก็ไม่ชื้นมากเกินไปนะคะ ก็พอดีพอดีนะคะ ตรงนี้เราก็ดูแลมาก็ 2-3 ปีแล้วนะคะ นี่ต้นก็แบบนี้เลยนะคะ ก็อย่างว่าแหละค่ะ ทุกอย่างก็อยู่ที่การดูแลเอาใจใส่นะคะ ต้นก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ ฝากติดตามชมในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ